ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายคนเกิดปีระกาเหมือนกับเข้าสู่ในนิยาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับชะตาชีวิตของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป เหมือนกับเข้าไปสู่ในนิยาย เข้าไปสู่แห่งหลักแห่งความจริง นะครับผมจะบอกว่าในนิยายมันจะเป็นความจริงได้อย่างไรก็มันเข้าไปแล้วความร่ำรวยความประสมเร็จความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเลเวอร์บังเกิด แสงสว่างแห่งความรักมันเจิดขึ้นอยู่ภายในจิตใจหัวใจพองโตของท่าน ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินได้จินตนาการภาพเพ้อฝันละเมอเพ้อฝันถึงภาพในอดีตก็ได้ ใครบางคนที่นำนะครับดอกไม้มาให้กับท่านใครบางคนที่บอกรักกับท่านใครบางคนที่อยู่เคียงกายท่านไปตลอดชีวิตนะผมท่านควรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา เปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี The Star บังเกิดแสงสว่างส่องมาแล้ว ความรักของคุณจะบริสุทธิ์ผุดผ่องนะผมเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก็คู่ขนาน parallel ไปข้างหน้า จัดแจงตามแบบแผนประเพณีสุขสมสมหวังดังใจหมายปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาแสงสว่างเข้ามาจะเต็มเพราะฉะนั้นดวงชะตารุ่งโรจน์ประสมเร็จรับทรัพย์รวยโชคปีระกา รวยนะครับผมฟังดูแล้วอาจจะเป็นไปได้ยากสำหรับใครบางคนนะ เอาแต่บอกเลยเลยว่า สำหรับหมอซันปีระกามาแน่นะผมบอกได้เลยว่าอย่างแรงอย่างแรง แสงสว่างบังเกิดขึ้นชะตาชีวิตรับทรัพย์ราชสีห์มนอนซบตะเกิดความแข็งแกร่งด้วยอำนาจอึดอัดภายในจิตใจ ด้วยสิ่งต่างๆที่เข้ามาประเดประดังนะครับผมพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแสงสว่างบังเกิด นับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีอาจจะได้เจอเพื่อนเก่า เพื่อนเก่ากลับมาพูดคุยกลับมาเจรจากลับมาต่อรองกลับมาว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับจะเลิศลูกเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินข่าวดีเปลี่ยนแปลงแต่ว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นสูงก็ลงสู่ต่ำได้ นะเพราะฉะนั้นศัตรูของท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่แต่ว่าคิดร้ายช่วยไม่ได้ล่วงลงมา เพราะฉะนั้นมันคือเหมือนกันในนิยายว่ามันครบถ้วน perfect บริบูรณ์ นะผมแสงสว่างมันเกิดสิ่งใดที่เข้ามาสู่ชะตาชีวิตท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย นับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินข่าวดีบังเกิดแสงสว่างจัดไป นะครับผมท่านจะได้พบกับคนที่เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย พูดคุยเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผัน ครับการสับสนงงงวยเกิดขึ้นในโชคชะตาเราให้ระวังกับตัวเองให้ดี จัดแจงปรับปรุงแก้ไขถือดาบปาดปานศัตรูหมู่มาร ครับผมและดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายลื่นเริงสังสรรค์ร้องเพลงบรรเลงเพลงเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นนะครับปรับปรุงแก้ไขในสิ่งดีๆ นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมจะมีใครบางคนเข้ามาประคบประหงมมาบอกความรักแก่ท่าน นะมาปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาแก่ท่าน ท่านจะได้ใครบางคนที่เข้ามาสนับสนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างตัวท่านแล้ว นะครับหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนในนิยาย นะครับผมแต่ศัตรูหมู่มารจะเริ่มแพ้พ่ายเริ่มถอยทัพกลับไป นะครับเริ่มถอยทัพแล้วนะครับผมแต่โชคชะตา บอกได้เลยว่ามีโอกาสได้โชคใหญ่ เงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ